นายนพดลดูหมิ่นดูแคลนพวกผมกับพี่น้องประชาชนว่าการเคลื่อนไหวของนายสนธิไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยไม่ได้กังวลถ้าลงถนนอาจจะแค่รถติดนิดหน่อยท่านผู้ชมครับคุณนพดลครับผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องลงรายละเอียดให้มากเพราะถ้าคุณมีตามีสมองอ่านความเห็นประชาชนตามสื่อโซเชียลมีเดียทั่วไปกับการออกมาแถลงของคุณคุณคงรู้ว่าประชาชนทั่วไป 90% เขาคิดยังไงกับคุณจริงๆแล้วคุณนี่ลืมตัวเพราะโดยสถานะจริงๆคุณมีตำแหน่งเป็นแค่สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยไม่ได้มีตำแหน่งบริหารแต่กลับอ้างโน่นอ้างนี่บอกยึดตามพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่คือคำพูดที่คุณอ้างนะคุณนพดลนายกอุ๊งอิ๊งกับทักษิณซึ่งเป็นนายกตัวจริงและนายกตัวปลอมดันพูดมาหลายครั้งพูดพล่อยๆว่าคุณนพดลฟังเบอร์หูแค่หูคุณฟังดีๆตกเรื่องเขตแดนกัมพูชาไม่ได้ก็ให้แบ่งกันซึ่งแปลว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ยึดตามพระบรมราชโองการตามที่คุณพูดออกมาเลยใช่หรือเปล่านพดล